ผมจักรวุฒิ คำทวี บุคลากรกศน.อำเภอสรรพยา สำหรับปีงบประมาณ 2565 นั้น กศน.อำเภอสรรพยา มีภารกิจหลายๆบทบาท ได้รับโอกาส จากผู้บังคับบัญชาชั้นสูง โดยเฉพาะท่านปลัดกระทรวง ตลอดจนท่านเลขาธิการ มอบหมายให้เป็นพื้นที่ทดลอง ในการนำร่างมาตรา 20 แห่งพรบส่งเสริมการเรียนรู้มศ จุดๆสู่การปฏิบัติอย่างแท้จริง โดยท่านผู้อำนวยการกศน.อำเภอ นายพรหมินทร์ พานิช ได้มอบหมายให้ผม ครูเชี่ยวชาญ ซึ่งหน้าที่ และบทบาทหนึ่ง เป็นตัวแทน พี่น้องครูและบุคลากรทางการศึกษา ในสังกัดกศน.สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ทั่วประเทศ ให้ร่วมในการ ร่างพรบส่งเสริมการเรียนรู้ ซึ่งในขณะนี้ได้ผ่าน วาระที่ 1 และอยู่ในชั้นกรรมาธิการ ระหว่างนี้ได้ทำควบคู่กับพรบการศึกษาแห่งชาติพ.ศ. จุดๆตามไทม์ไลน์แล้วกฎหมายทั้งสองฉบับ ซึ่งเป็นกฎหมายที่ รัฐบาลปัจจุบัน นำเสนอเข้าสู่สภา ในไทม์ไลน์ ที่จะนำเข้าสู่วาระ 2 และวาระ 3 ร่วมกันทั้งสองสภา เหลืออีกประมาณ 4 เดือนข้างหน้า ประมาณกรกฎาคมถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุเสียก่อน ได้ดำเนินการไปถึงสำหรับกรรมาธิการ โดย รัฐมนตรีช่วย กนกวรรณ เป็นประธาน ในส่วนของพรบหลักก็คือพรบแม่พรบการศึกษาแห่งชาตินั้น ขณะนี้อยู่ที่มาตรา 11 เพราะฉะนั้นขออนุญาตเน้นเชื่อมโยงกับพรบแม่มาตรา 11 ซึ่งเป็นพรบเน้นถึง ท้องถิ่น ในการขับเคลื่อน ส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อให้เกิดสังคมการเรียนรู้ ซึ่งในพรบ ของเรา ชาวกศน.ซึ่งจะเปลี่ยนไปเป็น หน่วยงาน ยกสถานะเป็นนิติบุคคล โดยมีท่านอธิบดีส่งเสริมการเรียนรู้ จากภารกิจที่กศน.อำเภอสรรพยาได้รับมอบหมายตามที่ได้กล่าวเรียนข้างต้นนั้น โดยการขับเคลื่อนของผอ.พรหมินทร์ พานิชผู้อำนวยการกศน.สรรพยา ได้เริ่มต้นมาตั้งแต่ วันที่ 1 ตุลาเป็นต้นมา โดยทำ MOU กับ เทศบาลเจ้าพระยา โดยมีอดีตท่านนายก ไตรศักดิ์นะครับ หรือว่านายกใหญ่ของเรานะครับ ในการขับเคลื่อน ให้เกิดบุคคลแห่งการเรียนรู้ สังคมแห่งการเรียนรู้ ชุมชนแห่งการเรียนรู้ โดยกศน.อำเภอสรรพยาได้เข้าไป เชื่อมโยงขับเคลื่อน ของชุมชนบุคคลดังกล่าวผอ.พรหมินทร์ได้มอบหมายให้ผมเข้าไปขับเคลื่อน โดยเชื่อมโยงกับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในการร่วมในการจัดทำหลักสูตร โดยกศน.ขณะนี้เข้าไปร่วมในการทำหลักสูตรแรกที่เราขับเคลื่อนแล้วก็ ร่วมกับ ทางผู้ว่าสำนักงานจังหวัด ภายใต้ชื่อ1 ไร่ 2 ตัน ในการเข้าไปส่งเสริมการเรียนรู้นั้นเราไม่ต้องใช้งบประมาณจากต้นสังกัดนะครับเราประสาน ได้รับการสนับสนุนจาก ท้องถิ่น มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับในขณะนี้ตามแผนแล้วเนี่ยเราวางไว้เพื่อที่ขับเคลื่อน ส่งเสริมให้ มีการทำนาปลอดสาร ภายใต้ทำนาปลอดสารนั้นเราก็จะมีตลาดชุมชน เกษตรอินทรีย์ปลอดสาร ในสัปดาห์หนึ่งเราจะกำหนดวันไหน หลังจากนั้น ก็จะเคลื่อนตลาดชุมชน1 เดือนเอามา จำหน่าย บริเวณที่หน้ากศน.อำเภอสำหรับปีงบประมาณ 2565 ตลอดจน ในการได้รับมอบหมายภารกิจ มาขับเคลื่อนร่างมาตรา 20 พรบส่งเสริมการเรียนรู้จึงขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้นให้กับ พ่อแม่พี่น้องรวมถึง หน่วยงานภาคีต่างๆรับรู้รับทราบตลอดจนพี่น้องชาวกศน.จะได้รู้ถึงภารกิจอันสำคัญของกศน.สัพยาซึ่งไม่แตกต่างอะไรกับ คนที่อยู่ใน เบื้องหลังแต่เป็นสิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจที่เรากำลังพยายามขับเคลื่อน ให้ร่างพรบมาตรา 20 และการเชื่อมโยงกับมาตรา 11 แห่งพรบการศึกษาแห่งชาติขับเคลื่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นจึงขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้นเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ